เอาตรง และการเคารพธงชาติหน้า
เวลา 8 นาฬิกา
ยกอก มือลง ถอดหมวก สวดมนต์ไหว้พระ สวมหมวก กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญข้าพเจ้า เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจข้าพเจ้าจะยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติข้าพเจ้า อุดมคติตำรวจ
กรุณาปราณีต่อประชาชน ต่อความจริงใจ ไม่มักง่ายในลาภผล ตามอุดมคุณนิธรรม การด้วยปัญญา ไม่มาสุจริต
วิสัยทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมาย
เป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมาย
ที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา
ที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา
วิสัยทัศน์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหลักประกันความยุติธรรม
เป็นหลักประกันความยุติธรรม
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ของประชาชนที่มีมาตรฐานสากล
ของประชาชนที่มีมาตรฐานสากล
ขวาหัน ขวาหน้า